สวัสดีค่ะ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวธาตุลมนะสำหรับสถานะไม่ชัดเจนนะคะ ประจำปักหลังพฤษภาคม 2025 นะคะ หรือว่า 16 ถึง 31 พฤษภาคม 2025 นั่นเองเนาะ โดยที่คลิปเป็นการสุ่มนะคะ เป็น random ไม่สามารถตรงได้กับทุกคนนะ พลังงานสลับข้างกันได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ดูเป็นเพียงแค่ guideline จะดีที่สุดเลยนะ แล้วจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าเมื่อกดเข้ามาดูแล้วมันใช่คลิปของคุณนะ เราจะไปเช็คที่พลังงานหลักกันก่อนเลยนะคะ ว่าความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนธาตุลม คุณกับเขาเนี่ยตอนนี้พลังงานหลักเป็นยังไงอ่ะเรามาดูพลังงานหลักของคุณกับเขากันก่อนเลยนะคะ ธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะขออนุญาตเช็คพลังงานหลักสถานะไม่ชัดเจนระหว่างคุณกับเขา พลังงานหลักไม่ชัดเจนระหว่างคุณกับเขา Five of Pentacles นะคะ มีระยะห่างมีรอยร้าวเกิดขึ้นเนาะ บางทีประเด็นเรื่องสถานะทางเศรษฐกิจ การเงินสังคมอะไรเงี้ยอาจจะ มีส่วนมีอิทธิพลกับความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะเนาะ นะมีความเหงา มีความห่าง มีความอ้างว้างนะคะ หรือมีรอยร้าวนะ ในความสัมพันธ์นะคะ เนี่ยเบื่อเบื่ออยากอยากด้วยนะ Four of Cups นะคะ เบื่อเบื่ออยากอยากหรือฝั่งใดฝั่งหนึ่งไม่พร้อมที่จะมีความรักนะคะบางทีปัญหาทางเศรษฐกิจการเงินสังคมต่างๆ ส่งผลให้มีความไม่พร้อมนะคะ ในเรื่องของความรักก็เป็นไปได้นะเนี่ย นะหรือรอยร้าวระยะห่างความเหงาอ้างว้างทำให้มันเบื่อเบื่อหน่ายหน่ายกันก็ได้เนาะ Judgment นะคะ มีไพ่ชาวพิจิกขึ้นมานะ Lovers นะคะ ชาวเมถุน The Sun ชาววันอาทิตย์ นะคะ หรือว่าราศีสิงห์ก็ได้นะ เป็นความสัมพันธ์ระหว่างคนมีชื่อเสียงก็ได้นะคะเนี่ย ฝั่งใดฝั่งหนึ่งแบบเป็นคน popular มีชื่อเสียงเนาะทำให้เกิดระยะห่างต่อกันนะคะ หรือว่าความสัมพันธ์เนี่ย เกิดเขาเรียกว่ามีบางสิ่งบางอย่าง โผล่ขึ้นมากระจ่างชัดขึ้นมาก็ได้เนาะเช่น ได้รับรู้นะคะว่ามีเป็นความสัมพันธ์แบบรักทางเลือกอะไรเงี้ย ได้รับรู้ว่าเฮ้ยมีโอกาสใหม่ ๆ อะไรบางอย่างเข้ามานะคะ ระหว่างกันก็ได้นะ แต่ว่า10ถ้วยที่ขึ้นมาตรงนี้มันแปลว่าคุณกับเขาจริง ๆ แล้วอะค่อนข้างสนิทกันหรือว่าผูกพันกันมากๆนะ บางคนก็เหมือน feel แฟนแล้วอะเป็น feel แฟน นะคะ เป็นคนในสังคมสิ่งแวดล้อมคนรอบข้างเดียวกัน มีความสนิท มีความผูกพันเนาะ นะคะแล้วก็ดูเป็นโอกาสดีๆที่เข้ามาเหมือนเจอเนื้อคู่แล้วเหมือนเจอคนที่ใช่นะคะ หรือว่าได้เจอกับ partner คู่หูหุ้นส่วน ที่ เฮ้ยดูจะดีมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่านะมันก็มีประเด็นความไม่พร้อมเนาะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ เกิดขึ้นตรงนี้นะ แต่ดูแล้วทั้งคู่รู้สึกได้อะว่ามันเป็นโอกาสดีๆนะคะที่ ระหว่างกันเนาะที่ได้มาพบเจอพบปะ พบคุยกันนะคะ แล้วก็ดูทรงแล้วมีโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์นี้ในอนาคตด้วยนะคะ ถ้าดูแบบนี้นะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าสมมติสถานการณ์มันดูแบบ เขาเรียกว่ามันดูไม่ค่อยดีในอดีตนะคะอาจจะมีเหตุปลดล็อกอะไรกันก็ได้เนาะ มีเหตุได้มาปลดล็อกกันนะคะเกิดเป็น ปรากฏการณ์ใหม่ๆเกิดเป็นโอกาสใหม่ๆเกิดขึ้นอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้นะ อาจจะมีการมาปลดล็อกนะคะแล้วก็เพื่อ ที่จะ เขาเรียกว่าถามหาความชัดเจนหรือรอความชัดเจนนะคะอาจจะเป็นเรื่องของในอนาคตนะลองดูซิว่า 60% ตรงไหมนะคะ ถ้า 60% ขึ้นไปตรงไปต่อได้เลยนะแต่ถ้าน้อยกว่านั้น จะไม่ดูก็ได้หรือว่าจะดูเพลินๆไปก็ได้เช่นกันนะคะนี่คือพลังงานหลักนะคะของคุณกับเขานะไม่ชัดเจนธาตุลมนะ มันโดดเด่นความสัมพันธ์ที่เหมือนมีสังคมอะไรร่วมกันนะเนี่ย แบบเหมือนเป็น partner คู่หูหุ้นส่วนหรือมีสังคมร่วมกัน นะคะหรือว่าเป็นลักษณะแบบโอกาสดีๆที่เข้ามานะแล้วเราเข้ามาแบบผูกพันมาสนิทกันมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ย นะคะอ่ะลองดูก่อนทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณแล้วเขาจะทำยังไงต่อไปแล้วก็ปักหลังนะคะ พฤษภาคมเนี่ยความสัมพันธ์จะเป็นยังไงบ้างขออนุญาตโปรโมทตรงนี้แป๊บเดียวเท่านั้นเลยนะ19 พฤษภาคม 2025 นะคะ จะมีการจุดเทียนอิ่นคู่รักเทียนเสริมดวงความรักนะคะคนโสดเสริมเสน่ห์เมตตาดึงดูดรักคนมีคู่มีแฟนปรับความสัมพันธ์ให้ราบรื่นมากขึ้นพุทธคุณสายขาว 100% ไม่เทาไม่ดำไม่มีอะไรที่จะไม่ดีมาเข้าตัวเราอย่างแน่นอนเลยอิงกับบุญกรรมของคุณอิงกับบุญกรรมสัมพันธ์ระหว่างกันนะคะคนสองคนคุณกับเขาหรือจุดเป็นคนโสดก็ของคุณเองนะคะเพราะนั้นมั่นใจได้เลยว่าเป็นการเสริมเป็นการหนุนนะคะเป็นพลังงานในลักษณะการเสริมการหนุนได้เป็นอย่างดีนะคะอาจารย์เข็มจะทำยันคาถาเป็นไส้ในตรงกลางให้นะคะเป็นไส้ในปุ๊บปุ๊บแล้วก็ปั้นขึ้นรูปมาอย่างนี้เลยแล้วก็จุดให้พวกเราด้วยนะเพราะฉะนั้น handmade 100% นะคะ handmade แท้ๆเลย 100% นะคะใครสนใจต้องติดต่อล่วงหน้าเท่านั้นนะคะทำเท่าที่สั่งจองเท่านั้นเลยนะคะ สำหรับแอปแดงบ้านแดงก็กดดูใต้คลิปจะมีรายละเอียดต่างๆนานาอยู่ตรงนั้นนะคะก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาเพิ่มเติมได้นะคะส่วนบ้านดำตอตอก็หลังไมค์เข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ทีนี้เราไปดูหน่อยซิว่าเอ๊ะแล้วอย่างนี้ ตอนนี้พลังงานหลักเป็นประมาณนี้แล้วปักหลังพฤษภาจะเป็นยังไงล่ะเนี่ยนะ ปักหลังพฤษภา 2025 คุณกับเขาจะเป็นยังไง มีไพ่ชาวพิจิกนะคะ The Death มีไพ่ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู มีไพ่ชาวมีนนะคะ ออมมองว่ามันยังมีความสับสนวุ่นวายใจเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนอยู่ดีนะ ดูแล้วมันยังมีความกังวลนะคะ ในบางเคสเนี่ยเป็นความกังวลในเรื่องของคนเก่าๆนะคะ ถ้าพวกคุณเป็นคนเก่าซึ่งกันและกันนะ เป็นคนรักเก่าซึ่งกันและกัน ออมมองว่า แรงดึงดูดมันยังมีอ่ะ หรือว่ามันยังทำงานด้วยกัน หรือว่าเรียนด้วยกัน หรือว่ายังปฏิสัมพันธ์กันบางอย่าง นะคะ หรือไม่งั้นก็คือเป็นคนเก่าซึ่งกันและกัน แล้วยังมีแรงดึงดูดกันอยู่ แล้วซึ่งมันทำให้แบบ มันดูมีความเครียด มีความกังวลนะคะ เพราะอะไร เพราะว่า ฝั่งใดฝั่งหนึ่งหรือทั้งคู่ก็ได้เนาะ อาจจะรู้สึกแฮปปี้ที่ได้อยู่กับตัวเองแล้วอะนะ หาความสุขใส่ตัวเป็น อยู่กับตัวเองเป็น บ้างงานบ้างเงิน แล้วก็แบบ รู้สึกว่ายังไม่ได้อยากที่จะมีใครก็ได้นะคะ ก็เลยทำให้ พลังงานนะคะ ในเชิงแบบคนรักเก่าที่เคยเลิกลาหย่าร้างเย็นชาจืดชืดกันไปนั้นนะคะ หรือการที่พวกคุณนั้น แบบ เขาเรียกอะไรนะ ยังเป็นคนที่ทำงานด้วยกันหรือเรียนด้วยกันตรงนั้นเนี่ยนะคะ มันเลยทำให้เกิดเป็นภาวะแบบแล้วควรจะทำยังไงดีล่ะ เพราะว่ามันก็รู้สึกดีๆระหว่างกันเหมือนกันน่ะ นะคะ ยกตัวอย่างเช่นอะไร เช่นว่าอยากทำงานก่อน อยากประสบความสำเร็จ อยากก้าวหน้าในอาชีพการงาน อยากมีชีวิตที่ดี อยากหาความสุขใส่ตัวนะคะ ก็เลยแบบดูทรงอาจจะรู้สึกว่า ยังอยาก ใช้ชีวิตคนเดียวนะคะ อยากโฟกัสอะไรบางอย่างที่เป็นความสุขส่วนตัวมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์อ่ะมันยังอยู่ในจุดที่แบบไม่ชัดเจนนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่เป็นไปได้ว่าจะทะเลาะกันด้วยนะคะ ในบางเคสมีการทะเลาะกัน หรือในบางเคสเป็นลักษณะของการสับสนใจ นะคะ สับสนวุ่นวายใจกับความไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์นะคะ ยังมีพลังงานเช่นนั้นอยู่แบบนั้นอยู่นะ แล้วก็เป็นไปได้เหมือนกันค่ะว่า ความสัมพันธ์นี้มีคนยุ่งเยอะแยะไหม ครอบครัวคุณ ครอบครัวเขา สังคมสิ่งแวดล้อมคนรอบข้างนะคะ ที่เหมือนกับมันต้องแอปกันอะต้องวางฟอร์ม ต้องแอคท่า ต้องแอปกัน อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยทำให้มันคลุมเครือนะคะ มันไม่ได้มีความชัดเจนอะไรแต่อย่างใดเนาะ แล้วยิ่งถ้าเกิดฝั่งใดฝั่งหนึ่งยังมีคนเก่าป้วนเปี้ยนอะนะคะ เช่นคุณกับเขาสองคน แล้วก็มีคนเก่าฝั่งใดฝั่งหนึ่ง นะคะ ยังเข้ามาจอแจจอแจอะไรอย่างเงี้ย ก็จะรู้สึกทะเลาะกันสับสนวุ่นวายใจอยู่ นะคะ มันก็เลยเป็นคำว่าอะไรมันยังอึมครึมอยู่นะคะ มันก็ยังดูแบบ ดูซีเรียส ดูคิดมาก ดูอึมครึม ดูมีความวิตกกังวลอยู่ในความสัมพันธ์นะ แต่ถามว่าพึงพอใจไหม ก็ดูจะ มีความพึงพอใจในกันและกันน่ะ แต่มันเป็นความพึงพอใจในกันและกันลักษณะที่แบบ ไม่ชัดเจนน่ะ สับสนวุ่นวายยุ่งเหยิงนะคะ หรือว่าทะเลาะกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ปักหลังพฤษภาก็ เอาเป็นว่าถ้าไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักมากนักน่าจะ happy อยู่ได้นะ ถ้าพวกคุณไม่ได้โฟกัสซึ่งกันและกันมากนักไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักมากนัก นะคะน่าจะพอ happy อยู่ได้นะเช่นต่างคนต่างไปสนใจงานไหมไปทำงานไหม นะคะหรือว่าต่างคนต่างหาความสุขใส่ตัวแล้วอย่าเพิ่งโฟกัสความรักที่มีระหว่างกันมากนักอาจจะช่วยนะคะ อาจจะช่วยทำให้พวกคุณยังรู้สึกดีต่อกันได้อะไรเงี้ยนะ ถ้าจะให้ต้องระวังก็ระวังอะไรระวังคนที่มันจะยุ่งวุ่นวายเยอะแยะในความสัมพันธ์นี้ทำให้เครียด กดดันคิดมากนะหรือว่าระวังความสับสนใจนะคะที่ว่าไม่รู้จะ เอายังไงดีกับความสัมพันธ์เนี่ยพอมันสับสนใจพอมันอะไรมากๆมันก็จะทำให้กดดันเครียดไงมันก็จะไม่ดีกับความสัมพันธ์แล้วก็ไม่ดีกับตัวเราตัวเขาใช่ไหมนะคะ เพราะนั้นลองดูซิว่าเอ๊ะหรือว่าเราจะไปโฟกัสความสุขส่วนตัวการพัฒนาตัวเองก่อนดีล่ะนะ อาจจะดีกว่าก็ได้นะคะ ทีนี้เรามาดูหน่อยแล้วกันเนาะว่า อ๋ออีกเคสหนึ่งในบางเคสคืองานยุ่งนะ คืองานที่มันยุ่งนะฝั่งใดฝั่งหนึ่งหรือทั้งคู่ก็ตามนะงานยุ่งเยอะแยะวุ่นวายไปหมด ถ้าลักษณะนั้นนะยังไงยังไงมันก็จะแบบมันก็จะจืดชืดหน่อยนะคะจืดชืดหน่อยก็อาจจะทำให้แบบ ต้อง ห่างกันหาความสุขใส่ตัวกันไปอะไรเงี้ยถ้างานเยอะจริงๆนะ ทีนี้เรามาดูนิดนึงแล้วกันว่าเขานะคะมีแนวโน้มนะที่จะทำยังไงกับสถานการณ์ตรงนี้ค่ะ ปักหลังพฤษภา 2025 เขามีแนวโน้มจะทำยังไง กับ นะคะ สถานการณ์ตรงนี้บ้างนะคะมีไพ่วันเสาร์ หรือมังกรก็ได้นะคะ เอาว่าน่าจะยังมีการพยายามรักษา ความสัมพันธ์นี้ไว้เนาะ ในลักษณะของคนที่คบคุยกันผ่านอินเทอร์เน็ตโซเชียลออนไลน์นะคะหรือว่ามีการพูดคุยส่งข่าว ข่าวข้อมูลข่าวสาร ซึ่งกันและกันในฐานะที่พวกเรานั้นนะคะยังเป็นเพื่อนร่วมอะไรกันอยู่อะไรเงี้ยเพื่อนร่วมแผนก เพื่อนในสังคมปาร์ตี้ ความรับผิดชอบที่พวกคุณมีร่วมกันบางอย่างหรืออะไรเงี้ยนะคะเอามองว่าเขาน่าจะยังพยายามเนาะที่จะรับผิดชอบ ต่อความสัมพันธ์อะไรบางอย่างที่มีร่วมกันงานเงินนะคะหรือ ยังมีความพยายามในการที่จะรักษาความเป็นเพื่อน นะคะเพื่อนร่วมชั้นเรียนเพื่อนร่วมงานอะไรไว้อยู่โดยที่เจ็ดดาบคือแบบอาจจะเป็นไปได้ไหมว่าไม่ได้มีการเปิดเผยความสัมพันธ์ก็ได้เนาะเนี่ย มันมีเจ็ดดาบอะ เขาอาจจะแบบ ทำอะไรลับๆล่อๆหลบๆซ่อนๆหรือเอาความสัมพันธ์นี้แบบ เฮ้ยลงใต้ดินสักนิดนึงนะคะ อาจจะแบบ ในบางเคสก็แบบ ยังไงอะเอาเรื่องการเงินการทองมาบังหน้าก็ได้เนาะ เนี่ยเอาเรื่องการเงินการทองผลประโยชน์มาบังหน้านะแต่เดี๋ยวขอดูเจ็ดดาบหน่อยแล้วกันว่าเขาจะทำยังไงกับสถานการณ์เขาขอขยายเจ็ดดาบ มีไพ่ชาวตุลเนาะ ขอขยายเจ็ดดาบ เขาจะทำยังไงกับ คุณ คือสมมุตินะถ้าเกิดคุณไม่ใช่คนรักเก่าของเขานะคะถ้าคุณไม่ใช่นะ เอาว่าเป็นไปได้ไหมว่าเขาอาจจะพูดคุย ปรึกษาหารือประชุมหรือทำอะไรร่วมกันกับคุณเนี่ยแหละโดยที่เขา อาจจะแสดงออกกับคุณในลักษณะของแบบเอ้ยเหมือนความเป็นเพื่อนเป็น friendship เป็นเพื่อนนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไอ้ลับลมคมในตรงนั้นมันอาจจะแบบสมมตินะมันมีประเด็นเรื่องคนเก่าอยู่ก็ได้ไง นะเจ็ดดาบอาจจะหมายถึงเขายังรักษาคนเก่ายังติดต่อกับคนเก่ายังพูดคุยกับคนเก่าด้วย อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะแต่ถ้าเกิดว่า กรณีถ้าคุณเป็นคนรักเก่าของเขาเอาว่าก็เป็นไปได้นะคะว่าเขาอาจจะอยากพูดคุยอะไรที่ทำให้มันยังแบบมาปะติดปะต่อกันได้อยู่อะโดยแฝงนะคะเจ็ดดาบมันเป็นการแฝงแบบ แฝงเลนว่าทำยังไงให้เราไปจากเขาไม่ได้อะทำยังไงให้เขาสามารถที่ยังสามารถที่จะแบบติดหนึบให้ยังไปไหนจากกันไม่ได้คือเจ็ดดาบเป็นการแฝงเลนก็ได้กรณีถ้าคุณเป็นคนรักเก่าของเขานะคะ อาจจะแบบ ประมาณว่า ทำยังไงก็ได้ให้ยังไปไหนกันไม่ได้นะยังพ่วงยัง อะไรกันอยู่นะคะแต่ถ้าคุณไม่ใช่คนรักเก่าของเขาแน่นอนเขาอาจจะยังปฏิสัมพันธ์กับคนเก่าก็เป็นไปได้นะคะก็เป็นไปได้นะคะอีกนัยยะหนึ่งถ้าไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยไม่รู้คนรักเก่ารักใหม่อะไรยังไงก็ไม่รู้เนี่ยนะคะ เขาจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้เอาว่าน่าจะเป็นลักษณะของการที่แบบ ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันผูกพันกันมากขึ้นนะคะก็คือแสดงว่ามีนัยยะซ่อนเร้นไงอาจจะ ทำเป็นเหมือนเป็นเพื่อนร่วมเรียนเพื่อนร่วมงานหรือดูแล้ว ดูทรงเหมือนกับเป็นคนคุยเป็นอะไรแต่ว่าจริงๆแล้ว แฝงเร้นนะคะความที่แบบอยากจะครอบครองอยากจะ control คุณ นะคะ อยากจะแบบ ให้เป็นเพื่อนเป็นมิตรภาพดีๆต่อกันแบบ ผูกพันเหนียวแน่นแน่นหนึบให้มันไปไหนจากกันไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าจะให้สรุปนะ สรุปทุกสถานการณ์เลยนะคะไม่ว่าคุณกับเขาจะเป็นอะไรกันก็ตามเนี่ย ปักหลังพฤษภา2025สิ่งที่เขาจะทำกับคุณก็คือ เป็นการที่ยังทำให้ความสัมพันธ์นี้มันไปต่อได้ค่ะ นะโดยมีวาระซ่อนเร้นแฝงเร้นนะคะเอาเรื่องเงินมาบังหน้าเอาเรื่องโน่นเรื่องนี้มาบังหน้าหรือว่าอาจจะแบบ เป็นการแบบ ทำอะไรก็ได้ที่จะยังไม่เปิดเผยความสัมพันธ์นี้ยังไม่เปิดเผยความรู้สึกแต่ทำยังไงก็ได้ให้สนิทกันมากขึ้นทำยังไงก็ได้ให้ผูกพันกันมากขึ้นหรือว่า ยังทำให้ไปไหนจากกันไม่ได้อะไรเงี้ยทำให้ไปไหนจากกันไม่ได้หรือเขาอาจจะแบบยังเนี่ยมีการแอบติดต่อคนเก่าอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะก็เป็นไปได้เนาะ เพราะฉะนั้นยังมีข้อความออมเห็นการสื่อสารนะคะออมยังมองเห็นการสื่อสารออมยังมองเห็นข้อความออมยังมองเห็นการข้องเกี่ยวที่เขาจะทำกับคุณนะ เพราะฉะนั้นแล้วเขาจะรู้สึกยังไงลมบ้างหรอปักหลังพฤษภา 2025 เขาจะรู้สึกยังไงกับคุณบ้างเนี่ย เขาจะรู้สึกยังไงกับลม มีไพ่กรกฎหรือวันจันทร์นะคะ เขาจะรู้สึกยังไง มีไพ่พฤษภนะจริงๆเขาแอบรู้สึกว่าคุณเป็น safe zone หรือว่าเป็นที่พักใจหรือว่าเป็นคนที่แบบดูแล take care กันได้ค่อนข้างดีอะไรอย่างเงี้ย นะคะเขาจะรู้สึกว่าเหมือนกับอ่ะเอาว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันคงเปิดไม่ใช่ความสัมพันธ์เปิดเผยได้แน่ๆแล้วล่ะแอบรักแอบชอบหรือรักซ่อนเร้นนะคะ ดูมี something มันดูมีนัยยะนะคะแต่คุณก็เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ดีนะ เป็นคนที่ล็อกกุญแจใจไว้เลยเป็นพ่อของลูกเป็นแม่ของลูกที่ดีได้ นะคะเป็นคนที่เป็นเจ๊ดันเป็นป๋าดันหรือว่าเป็นคนที่เข้ามาดูแล take care กันได้อย่างดีมากๆอ่ะมันดูมีความ perfect มีความสมบูรณ์แบบอ่ะนะคะแล้วแบบตัวเขาเองยังต้องการนะที่จะไปไปมามาในความสัมพันธ์เนี้ยเข้าๆออกๆไปไปมามา take action ให้ยังได้ดูแลกันนะคะ แล้วก็ดูทรงเขาดูผูกพันกับคุณมากๆนะเหมือนสมมตินะมีการแลกเปลี่ยนความลับมีความลับที่รับรู้กันนะคะเรา take care ดูแลกันมีความลับอะไรก็เหมือนกับเปิดเผยกันนะคะหรือว่าเป็น safe zone ให้กันและกันได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แสดงว่าเขาค่อนข้าง รู้สึกดีกับคุณนะนะคะรู้สึกดีกับคุณ เป็น safe zone เป็นคนที่ดูแล take care กันและกันเป็นคนดีที่เขาน่าจะอยาก ให้มีการดูแล take care กันไปอะไรอย่างเงี้ย งั้นดูหน่อยสิว่าแล้วแบบนี้นะคะทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์มันจะเป็นยังไงบ้างคะ ทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนธาตุลม มีไพ่ธนูนะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบสมมตินะ มันเป็นรักทางไกลที่ มันทำได้แค่แบบเราอยู่ไกลกันนะแต่ว่าเรา feel แฟนหรือว่าเรามีความเป็นแฟนหรือว่าเราผูกพันกันมากๆนะ อารมณ์มันเหมือนกับเป็นรักทางไกลที่ค่อนข้างมีความมั่นคงนะ แล้วก็มีความคิดถึงกันแต่ความสัมพันธ์มันต้องค่อยเป็นค่อยไปอ่ะ มันต้องค่อยเป็นค่อยไปเพราะว่าคือยังไง keyword ออมมีความรู้สึกว่ามันเป็นรักมันเหมือนมันเป็นรักทางเลือกหรือว่าอ๋อมันเป็น choice option น่ะออมมีความรู้สึกแบบนั้นนะมันถ้ามันไม่ใช่ choice option นะคือมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีโปรเจกต์มีการงานการเงินผลประโยชน์หรืออะไรบางอย่างไม่รู้ค่ะเนี่ยที่มันยังต้องข้องเกี่ยวกันแล้วทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยยังต้องค่อยเป็นค่อยไปอยู่อ่ะ ทิศทางแนวโน้มก็เลย ส่วนเคสที่เงียบกันนะ ส่วนเคสที่ค่อนข้างเงียบๆกันน่ะ ออมว่าทิศทางแนวโน้มอ่ะ มันอาจจะนิ่งก็จริงนะ ดูนิ่งสงวนท่าทีก็จริง แต่มันผูกพันแล้วก็คิดถึงกันน่ะ แล้วก็อาจจะยังเห็นกันในโซเชียลนะคะ ยังเห็นกันในสตอรี่ต่างๆ หรือว่ายังได้พบปะพบเจอหรือได้เห็นกันในสังคมที่เชื่อมโยงกันอยู่อ่ะ ออมมีความรู้สึกว่าไพ่ไม่ได้ขาดหายกันไปไหนในเคสที่นิ่งนะคะ ส่วนถ้าไม่ใช่เคสที่นิ่งจะเป็นรักทางไกล หรือจะเป็นความรักความสัมพันธ์ในรูปแบบใดก็ตามออมว่าพวกคุณดูยังเหนียวแน่นกันอยู่นะ ยังเหนียวแน่นมั่นคง เชื่อมกันไว้ด้วยเงิน เชื่อมกันไว้ด้วยผลประโยชน์ เชื่อมกันไว้ด้วยโปรเจกต์ เชื่อมกันไว้ด้วย หน้าที่อะไรบางอย่าง ทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์ เนี่ยยังป้วนเปี้ยนอยู่เลย Wheel of Fortune อะ มีไพ่วันพฤหัสธนูมีนนะคะ เนี่ยแต่มันอาจจะเป็นรักสามเศร้าเราสามคนหรือเปล่าเนาะ เนี่ย ทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์ป้วนเปี้ยนกันแบบเจ็บๆป้วนเปี้ยนกันแบบรักเราสองสามคนป้วนเปี้ยนกันแบบ เหมือนกับมีเรื่องเสื่อมเสียหรือต้องแคร์ภาพลักษณ์อะไรบางอย่างเหมือนกันนะ เหมือนกับไปส่องไปรับรู้ไปเห็นก็เจ็บนะคะ หรือแบบ กำลังจะประเมินผลน่ะเป็นจังหวะที่แบบเนี่ยกำลังจะประเมินผลละว่า จะไปต่อหรือพอแค่นี้ดีจะเอายังไงดีนะคะ เพราะว่ามันมี10ดาบ3ดาบแปลว่าสถานการณ์เนี้ยมันดูไปต่อได้ยากหรือมีเรื่อง toxic เกิดขึ้นแล้วแหละเนี่ย รักเรา 2-3 คน ภาวะการจบแต่ยังจบไม่ลง ภาวะไปกันแบบเจ็บๆอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยนะคะน่าจะยังมีเรื่องต้องเคลียร์กันอยู่นะคะการตามสืบตามส่องมีเรื่องจุกจิกหยุมหยิมมีเรื่องยังต้องเคลียร์กันอยู่ นะ ไม่ว่าจะเป็นการเคลียร์กันเรื่องผลประโยชน์งานเรียนหรือว่าเป็นการเคลียร์ในความสัมพันธ์มันยังมีพลังงานที่ยังจบไม่ลงหรือยังไม่จบอยู่นะ เดี๋ยวดูข้อความบ้างค่ะว่าเขารู้สึกยังไงเนาะ เขารู้สึกยังไงกับลมบ้าง แล้วเขามีอะไรอยากบอกธาตุลมไม่ชัดเจน เขาบอกว่าเขากำลังรอข่าวดีของความสำเร็จจากคุณเนี่ย ถ้าเป็นกรณีที่พวกคุณทำงานด้วยกันเขาอาจจะคาดหวังให้งานสำเร็จหรือว่า มีการแยกย้ายไปทำงานอย่างที่บอกตอนต้นก็ได้ไงนะคะแล้วก็รอฟังข่าวว่าเอ๊ะคุณจะประสบความสำเร็จอะไรบ้างไหมอะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะ แล้วเขาต้องการความมั่นใจนะคะ แล้วก็การยอมรับจากคุณด้วยนะ แสดงว่าถ้าเกิดชาวธาตุลมกำลังจะประสบความสำเร็จหรือประสบความสำเร็จแล้ว หรือเขารอฟังข่าวจากคุณอะไรบางอย่าง แต่เขาก็อยากให้คุณยอมรับเขาด้วยนะ เรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานชีวิตเขาอะไรเงี้ยเขาก็อยากให้คุณน่ะ มั่นใจ นะคะ ให้ความมั่นใจว่าคุณจะยอมรับเขาได้ด้วยเหมือนกันนะอะไรเงี้ย แล้วเขาบอกว่าเขามีปัญหาเรื่องงานเรื่องบ้านเยอะแยะไปหมดเลยนี่ไงมันต้องไปโฟกัสอะไรตรงนั้นหรือเปล่านะปัญหาเยอะนะคะ ก็เลยอยากให้คุณยอมรับเขาด้วยอะไรเงี้ย แล้วเขาก็รอบางคนหรือบางสิ่งที่สำคัญมากๆเลยรอข่าวดีจากคุณก็ได้เป็นข่าวดีเรื่องงานความสำเร็จอะไรก็ได้มันเป็นข้อความสำคัญที่เขารอ หรือมีคนสำคัญที่เขายังรออยู่ที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้ไม่ชัดเจนก็ได้นะคะ เขาบอกว่าเขาหวังว่าคุณจะเข้าใจและรับรู้ได้ถึงการมีส่วนร่วมในครอบครัวเช่นถ้าคุณกับเขาเป็นแฟนกันไม่ว่าจะงานยุ่งงานแยะแค่ไหนไม่ว่าพวกเราจะมีปัญหาอะไรในชีวิตแต่อยากให้รู้ไว้นะว่าพวกเราคือส่วนเดียวกันเราคือส่วนหนึ่งของกันและกันนะอย่าทิ้งห่างอย่ามีอะไรอย่าปิดบังกันอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะแต่ถ้าพวกคุณยังไม่ใช่แฟนกันเขาอาจจะแบบมีครอบครัวของเขาอยู่แล้วเป็นพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตาทวดหรือว่าเขามีแฟนของเขาอยู่อย่างเงี้ย เขาก็อยากให้คุณเข้าใจนะคะว่าเขาจำเป็นต้องให้ความสำคัญกับครอบครัวของเขามากๆเลยนะคะ แล้วเขาก็กลัวว่าเวลาจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างไป เช่นอะไรในระหว่างที่กำลังรอเคลียร์อะไรกันเนี่ย เรื่องยุ่งยากปัญหาหลายประการ นะคะระหว่างที่จะรอเคลียร์เนี่ยโอ้ อะไรอะไรมันจะเปลี่ยนไปไหมล่ะเนี่ยอย่างนี้ก็ได้ไงนะคะ เขามีข้อความอะไรอยากจะบอกธาตุลมอีก เขามีอะไรอีก เขาบอกว่าถ้าเขาถามให้คุณอยู่คุณจะยังไปจากเขาอยู่ไหมอะ แสดงว่าในบางเคสมีการห่างกันด้วยการที่แบบ แยกย้ายกันไปทำงานแยกย้ายกันไปเติบโต แยกย้ายกันไปแสวงหาความสำเร็จหรือเป็น choice option ตัวเลือก เขาก็อยากจะรู้ว่าถ้าเขาขอให้คุณอยู่คุณจะอยู่ไหมนะคะเพราะว่าเขาเองก็อยากจะเป็นฮีโร่ให้คุณได้นะอยากเป็นที่พึ่งให้คุณได้อยากดูแลคุณหรือว่าอยากดูแลคุณได้เหมือนกันอะไรเงี้ยเขาบอกคุณต้องการอะไร ถามชาวธาตุลมอ่ะคุณต้องการอะไรเหรอจ๊ะ เขาอยากรู้ว่าคุณนะจริงๆต้องการอะไรนะคะ เขาบอกว่าเขาไม่ได้จินตนาการถึงอะไรที่ต้อง perfect เยอะมากนะ เขาก็ไม่ได้ต้องการอะไรที่มัน perfect เยอะแต่ว่า อยากรู้เหมือนกันว่าแล้วชาวธาตุลมคุณต้องการอะไรในความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาบอกว่าเขาแอบใช้กฎแรงดึงดูดกับคุณด้วยแอบใช้กฎแรงดึงดูดกับคุณ เขาต้องการสร้างครอบครัวกับคุณนะเพราะฉะนั้นแรงดึงดูดที่เขาแอบสร้างอาจจะเป็นประมาณว่าเนี่ยฉันอยากสร้างครอบครัวกับชาวธาตุลมเพราะฉะนั้นฉันต้องจินตนาการไปในทางที่เห็นภาพให้ ลมกับเขาเนี่ย แบบยังไงอะได้สร้างครอบครัวด้วยกันให้ได้เลยแม้ว่าตอนนี้มันอาจจะติดติดขัดขัดอะไรอยู่อย่างเงี้ยนะ เขาบอกว่าเขาอยากเป็นมากกว่าเพื่อน อยากเป็นมากกว่าเพื่อนน่ะ ชาวธาตุลมยอมไหม เขาบอกเขามองหาคุณทุกๆที่เลยในเคสที่ห่างกันนะ เขาบอกว่าเขาหวังว่าคุณจะให้อภัยเขาได้นะคะ ที่เขาต้องยุ่งวุ่นวาย108ประการชีวิตเขาเนี่ยนะ เขาบอกว่าการตามหาความจริงมันทำให้เขาอึดอัด เช่นเขาอยากรู้ว่าจริงๆชาวธาตุลมต้องการอะไร <laughs> มันทำให้เขาอึดอัดมากๆเลยในวันที่อยากรู้ว่าตกลงชาวธาตุลมต้องการอะไรกันแน่อะไรอย่างนี้ก็ได้ไงนะคะ หรือคุณไปตามหาความจริงอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเขาเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะที่ทำให้เขาอึดอัดอะนะคะ เขาบอกเขาอยากบอกคุณมากๆเลยว่าเขารู้สึกยังไงนะคะ แล้วก็เขาไม่สามารถหยุดคิดถึงคุณได้เพราะว่าอยากสร้างครอบครัวกับคุณไง แล้วก็ที่เขาบอกว่าอยากบอกคุณมากๆเลยว่าเขารู้สึกยังไงก็คือแบบจริงๆแล้วเขาแอบคิดแอบหวังแอบ manifest แอบมูนะว่าเราจะได้ใช้ ชีวิตคู่หรือเป็นครอบครัวเดียวกัน แต่ว่าเขาก็อยากให้คุณเข้าใจเขาด้วยนะว่าถ้าเราจะเป็นแฟนจะคบกันจริงจัง ครอบครัวหรืออะไรเงี้ย พวกเราเนี่ยจะต้องเหนียวแน่นเป็นหนึ่งต้องแบบสำคัญมากๆนะครอบครัวต้องแบบ ต้องดูแลกันและกันเหนียวแน่นอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดว่า เขานะคะมีครอบครัวของเขาอยู่แล้วพ่อแม่พี่น้องหรือแฟนตัวจริง เขาก็อยากจะบอกคุณมากๆเลยว่าเนี่ย เขาจำเป็นต้องให้ความสำคัญกับครอบครัวมาเป็นอันดับหนึ่งนะอะไรเงี้ยนะคะแสดงว่าในบางเคสเนี่ยพลังงานหลักที่ขึ้นมาเนี่ยบางคนได้ไปรู้ว่า ความสัมพันธ์นี้เป็นแค่รักทางเลือกนะคะได้ไปรู้ว่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งมีครอบครัวอยู่แล้วก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะเนี่ยถ้าจากพลังงานหลักขึ้นมาสอดคล้องนะคะ เอาล่ะใครสนใจจุดเทียนอิ่นคู่รักเทียนเสริมดวงความรักนะคะติดต่อหลังบ้านหลังไมค์มาได้เลยนะคะอย่างนี้ก็ฝากช่วยกันแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแชร์คอมเมนต์หรืออะไรก็ตามที่เป็นประโยชน์กับช่องนี้นะคะวันนี้ก็จะลาไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบาย